โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาและท่าเทียบเรือสำหรับโรงไฟฟ้าถูกคัดค้านมาอย่างต่อเนื่อง และชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา จากการรวมตัวของกลุ่มนักศึกษาและเครือข่ายภาคประชาชนนะคะ แม้ว่าโครงการนี้จะผ่านกระบวนการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือว่า อี เอช ไอ เอ และผ่านการจัดเวทีรับฟังความเห็นไปแล้วทั้ง สาม ครั้งค่ะ
วงเสวนาพูดคุยถึงผลกระทบโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จะเกิดขึ้นในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา เป็นกิจกรรมสุดท้ายของการเดินทางมาเคลื่อนไหวของเครือข่ายประชาชนจังหวัดชายแดนใต้ ปกป้องสิทธิชุมชนและสิ่งแวดล้อมเพื่อสันติภาพ หรือกลุ่มเปอร์มาตามัส จัดขึ้นร่วมกับกลุ่มนักศึกษาชายแดนใต้ มหาวิทยาลัยรามคำแหง หรือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า พี เอ็น วาย เอส ซึ่งเป็นตัวย่อหมายถึงการเป็นหนึ่งเดียวของเยาวชน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา สงขลา และสตูล นักศึกษาชายแดนใต้ที่เรียนที่นี่ให้ความสำคัญ และจะร่วมรณรงค์เพื่อให้ผู้คนเข้าใจปัญหาความเดือดร้อน หากมีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ส่วนหนึ่งนักศึกษาส่วนกลางเองต้อง ไม่ถึงว่าต้องเรียนรู้หรือว่าทำความเข้าใจในประเด็นนี้ให้ให้มากขึ้นนะฮะแล้วก็หาก รู้ถึงไม่ถึงต้องต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในประเด็นนี้นะฮะว่าสิ่ง ที่ได้ประโยชน์จริงหรือว่า ผลกระทบที่จะได้ที่จะได้รับนี้มันมีส่วนได้เสียมากน้อยเพียงใด ถ้า ผลข้อเท็จจริงที่เราได้รู้แล้วเราต้องนำเสนอให้ ให้ผู้คนรู้นะ
คือถ้ามองใน ในแง่บวกก็คืออาจจะมีผลประโยชน์ทางด้าน ผู้ที่สร้าง แต่ถ้ามองในสภาพแวดล้อมคือชาวบ้านและประชาชนที่ได้รับผลกระทบที่จะตามมาภายหลัง คือเป็นไปได้คือไม่อยากให้มีอะค่ะ คือถ้า ถ้าถ้ายังไงก็คืออยากเป็นก็เป็นกำลังส่วนหนึ่งที่จะพยายามเคลื่อนไหวในสิ่งนี้เพื่อให้ ไม่อยากให้มีโรงงานขึ้นมาค่ะ
การเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ กลุ่มเปอร์มาตามัส เข้ายื่นหนังสือถึงสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นที่แรก เพราะถือเป็นผู้กำกับกติกาการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ อี เอช ไอ เอ และผู้อนุมัติโครงการ เพื่อให้ยกเลิกกระบวนการในโครงการนี้ทั้งหมด เนื่องจากเห็นว่าการรับฟังความคิดเห็นทั้งสามครั้ง ไม่เปิดรับฟังความเห็นต่างของคนในพื้นที่ทั้งที่โดยรอบเป็นทั้งชุมชน ศาสนสถาน สุสาน วัด และโรงเรียนที่ห่างออกมาเพียง สอง กิโลเมตร ทำให้ไม่เพียงกังวลถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ยังกังวลถึงสันติสุขในพื้นที่ชายแดนใต้ที่รัฐบาลพยายามผลักดัน
ถ้าต้องย้ายกูโบนะครับ เป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้นะครับการต่อสู้เรื่องของประเด็นกูโบเนี่ยหรือว่าสุสานนะครับที่พวกเราเข้าใจเนี่ย รัฐบาลไทยเองนะครับเคยประสบกับ บทเรียนนี้แล้วนะครับในโครงการ ทางด่วนบ้านครัวนะครับซึ่งตรงนั้นรัฐบาลก็ต้อง ทางโครงการก็ต้องถอยไปนะครับเพราะว่า กูโบนะครับในการชี้ชัดของปัญหาศาสนานะครับถ้าทุกโครงการของรัฐบาลนะครับเมื่อเจอกับกูโบสุสานนะครับโครงการต้องถอยนะครับต้องหาที่ใหม่นะครับนี่คือสิ่งที่ทาง พี่น้องปัตตานียะลานราธิวาสเป็นห่วงมากนะครับกลัวว่าวิกฤต ของสันติภาพจะทวีความรุนแรงครับ
เป้าหมายของการออกมาเคลื่อนไหวไม่เพียงแค่ปกป้องบ้านเกิดของตัวเองด้วยการเรียกร้องสิทธิชุมชน แต่ยังเรียกร้องให้นานาประเทศตระหนักถึงผลกระทบจากถ่านหิน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเพิ่มปัญหาโลกร้อน นี่ถือเป็นการยกระดับการเคลื่อนไหวที่ ยู เอ็น ได้ให้ความสำคัญ พร้อมเห็นตรงกันว่าถ่านหินจะเพิ่มปัญหาโลกร้อน และเห็นว่ากระบวนการผลักดันโครงการมีการละเมิดสิทธิชุมชน
ก็จะรับเรื่องของเราเนี่ย ส่งเข้าไปที่ สำนักงานใหญ่ของสหประชาชาตินะครับโดยเฉพาะเรื่อง ประเด็นโลกร้อนกับเรื่องประเด็นเรื่องการละเมิด สิทธิชุมชน แล้วก็สิทธิมนุษยชน ที่มีการ การให้ความ การให้ข้อมูลที่ไม่รอบด้านแล้วก็การเร่งรีบที่จะทำโครงการขนาดใหญ่ โดยศึกษาผลกระทบ เพียงแค่ห้ากิโลเมตรแล้วก็ ระยะสั้นๆนะครับ
ถือเป็นความเคลื่อนไหวที่สร้างจุดร่วมของกลุ่มเปอร์มาตามัส กับชาวมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ต่อการเรียกร้องสิทธิชุมชน ทั้งเรียกร้องต่อนานาประเทศ ให้เห็นว่าทรัพยากร สิ่งแวดล้อมและวิถีชุมชน เป็นสิทธิอันชอบธรรมของประชาชน ที่ควรถูกให้ความสำคัญมากกว่านี้ สวนี นิ่มปานพยุงวงศ์ ThaiPBS รายงาน